ตัดหวายไปแกงครับ เอาไปแกงใส่หมูสามสั้น นี่นอนหวาย นะ ใส่เครื่องทุนแรงเลยครับ
อัน ถ้ากินเขาก็เขาก็กินเป็นบอกแกงน้ำหวาย
ดูเลย นี่
เขากินเป็นว่าอันนุด ทั้งบ้านมึงเขากินเป็นว่านุด
กินเป็นค่ะแม่
โอ้
อร่อยหายาก
เออ
ยาก
แม่ดอกน้ำหวายมันหาย
ตัดอย่างนี้เลย นี่ อ่ะอย่างนี้เลยครับ <laughs> แนวแสบแนวแสบอันไหนมีน้ำเลยคือแสบเบิดครับคล้ายๆทุเรียนเด้อทุเรียนกับมีน้ำมันแสบอ่ะตัดไว้ นี่ ได้พอแกงอยู่ ว่าน่ะ แก้วแก้ว นี่ งามๆครับนอกอวบ แกงมาไว้ โอ้โหใส่หมูสามสั้นพร้อมครับดูมาดูใกล้ๆดู อุ้ยนัวๆเลยครับอัวรั่วอัวรั่วอัวรั่วเลยครับนี่ นะ ต้มให้หายขมเลยครับ
โอ้ยบักตาบอดนะหอนยังดึงเสียงใต้คือกัน
โอ้โห ดูนะซิมไหมบ้าง นัวน้ำปลาร้า
อืม
นัวๆเลย โอ้ฟินเลยครับ แกงละไว้ครับผมแซ่บแป๊บ
เขาสิด่าแมวแล้วเนาะ เฮ็ดอิหยังก็
อืม